ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดสปอตไลท์โซล่าเซลล์ หนึ่งเก้าหก แอล อี ดี นะครับ อันนี้มาแกะพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้จัดส่งฟรีค่าจ่ายที่เซเว่น สิบห้า บาท เป็น สามร้อยสิบสี่ บาทแถมผ้าปิดปากช่วงโควิดมาด้วยนะครับ
เขาแถม โคมไฟที่ให้มานะครับ มีขนาด แอล อี ดี อยู่ที่ ยี่สิบห้า ดวง อันนี้ให้แบตเตอรี่มามากขึ้นนะครับ ขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์ ระยะการส่องสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ประมาณสิบถึงสามสิบ
ยี่สิบ
เมตร เรามาพบกันตอนติดตั้งนะครับ อันนี้หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบไม่ยากครับ ขาตั้งที่เขาให้มาพร้อมติดตั้งทุกอย่าง อันนี้ขาของแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ต้องระวังเป็นกระจกนะครับ ระวังหน่อยเวลาดัด ขาก็อุปกรณ์ค่อนข้างแข็งแรงดี ก็จะมาทดสอบดูครับ พอประกอบเสร็จแล้วใช้งานนี่ขาปลั๊กนะครับ อันนี้ปลั๊กแผงกับตัวหลอดโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นปลั๊กกันน้ำนะครับ มาทดสอบดูว่าจะติดไหม อันนี้รีโมท อันนี้จะลองสั่งการด้วยรีโมทนะครับ ก็สว่างดีนะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างเลย แล้วก็ตั้งเวลาได้ สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมง แล้วก็เป็นออโต้นะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูวันติดตั้งเลยนะครับ ว่าใช้งานได้เป็นยังไง อันนี้จะมาลองทดสอบดูก่อนนะครับ ว่าจะใช้งานเป็นไง ว่าสว่างไหม เปิดนะครับ
อันนี้ทดสอบใช้ในห้องก่อนนะครับ
แสง
ก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ นี่สรุปเลยนะครับ มันดีที่ว่าสั่งปิดเปิดด้วยออโต้ แล้วก็
แค่นั้น
ออโต้ได้ติดดวงอาทิตย์ขึ้น
ดับเลย
ที่เขาบอกว่าตั้งเวลาได้อะ มันไม่ดับ ไม่ดับสักโหมดเลย แล้วก็โหมดไอ้ที่สว่างมากสว่างน้อย ก็เท่าเดิม เท่าเดิมเลย ไม่มากไม่น้อย ใช้ ใช้ได้จริงก็คือออโต้กับปิดเปิด
อืม
แค่นั้น
แต่ว่าแสงมันจะหรี่ลงเรื่อยๆไหมสมมติ
ใช่ แสง
สมมติยังไม่ถึงสามชั่วโมงมันหรี่ยัง
แสงมันก็หรี่ลงแล้ว
อืมใช่
แต่มันก็ถึงแปดชั่วโมงอยู่
แปดชั่วโมงแต่แบบหรี่ๆใช่ไม่อืม
หลีหลี หลีมาก จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น
ไฟเต็มที่คือได้ที่สุดสว่างแบบเนี้ยสุดๆประมาณ
สองชั่วโมงครึ่ง
อืมสองชั่วโมงครึ่งแค่นั้น
ไม่เกินสองชั่วโมงห้าสิบนาที
อืมไม่เกินสองชั่วโมงห้าสิบนาที
อ่า อันนี้จากการใช้งานจริง
อืม
คือมันไม่ถึงเช้าหรอก แต่ว่ามันก็จะหรี่ลงเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าแค่กำลังแบตมันน้อย
อืม
อันนี้ลองแล้วไม่ดับ
แสงกว้างใช้ได้นะคะ แสงสีเข้มชัด
สองร้อยกว่าบาทไม่เกินสามร้อย
อ่า ก็ถือว่าดี
ก็ โอเค
ใช้ได้
standby ไม่เกินสามชั่วโมงได้อยู่
ประหยัดไฟได้เยอะ
ประมาณนึง
โอเค
ปิดเปิดได้ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ